กลางดึกคืนนั้น ผมได้รับมอบหมายให้มาเข้าเวรยามที่หอนาฬิกาเก่าแก่กลางเมืองสงขลา หอนาฬิกาที่ใครๆก็ร่ำลือถึงความเฮี้ยน ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่พอได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆ ความรู้สึกมันก็บอกไม่ถูก อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ ทั้งที่ปกติสงขลาไม่หนาวขนาดนี้ ลมพัดหวีดหวิวเหมือนเสียงกระซิบ ผมเงยหน้ามองเข็มนาฬิกา เข็มยาวกับเข็มสั้น หยุดนิ่งอยู่ที่เลข สิบสอง เหมือนหยุดตายอยู่ที่เที่ยงคืน ผมพยายามสลัดความคิดฟุ้งซ่านออกไป แล้วเดินสำรวจรอบๆหอนาฬิกา ความเงียบครอบคลุมทุกสิ่ง ได้ยินแค่เสียงคลื่นซัดสาดจากทะเลสาบสงขลา ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียง เสียงกลอง เสียงกลองดังมาจากข้างในหอนาฬิกา เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังตีกลองศึก ผมขนลุกซู่ รีบเดินเข้าไปใกล้ประตูทางเข้า ประตูเก่าแก่ทำจากไม้สักดูทรุดโทรม ผมค่อยๆ แง้มประตูออก มองเข้าไปข้างใน แสงจันทร์สาดส่องพอให้เห็นลางๆ ผมเห็น เงา เงาของทหารโบราณ สวมชุดเกราะโบราณ ยืนเรียงรายอยู่ข้างในหอนาฬิกา ผมแทบหยุดหายใจ ขาแข็งทื่อไปหมด ไม่กล้าขยับเขยื้อน กลัวว่าพวกเขาจะหันมาเห็นผม ผมพยายามตั้งสติมองเข้าไปอีกครั้ง เงาทหารเหล่านั้นค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกลองที่ค่อยๆเงียบลง ผมรีบปิดประตูแล้ววิ่งออกมาจากหอนาฬิกา วิ่งไม่คิดชีวิต ไม่รู้ว่าวิ่งไปนานแค่ไหน รู้แต่ว่าต้องหนีออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนร่วมงานฟัง พวกเขาหัวเราะเยาะบอกว่าผมคงคิดมากไปเอง แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือความจริง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้หอนาฬิกาเก่าแก่แห่งนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินใครพูดถึงหอนาฬิกาผีสิงสงขลา ผมก็จะนึกถึงเงาทหารโบราณ และเสียงกลองที่ดังมาจากข้างใน ความทรงจำที่ยังคงหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้